ก็สวัสดีครับวันผู้เล่น Roblox ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ map First Piece นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนทำอาวุธ สอง ชิ้นนะ ได้แก่ Uraume นะครับ แล้วก็หอกของ Lancer นะ ซึ่งวิธีการทำทั้ง สอง ชิ้นเนี่ยเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปทำเองนะครับผม มา อันดับแรกเนี่ย ผมจะเริ่มที่เกาะเริ่มต้นนะ ผมจะเริ่มทำที่สเปคของ Uraume ก่อนเลยนะ สเปคของ Uraume เนี่ย ให้เรามาเราจำเป็นต้องมี boss ticket นะครับผม โดยที่เราการที่เราจะได้วิธี boss ticket เนี่ย เราจะได้ง่ายที่สุดเลยคือการที่เราต้องใช้ของแดงนะ ไปแลกมานะครับผม ผมก็แนะนำว่าวิธีการทำของแดงเนี่ย เราจะไปหากันที่เกาะ Arcade Island นะครับผม ซึ่งผมก็จะบินไปนะ นี่นะครับ เกาะมันจะอยู่ทางด้านนี้นะ อยู่ระหว่างเกาะ Frozen Town นะครับผม กับเกาะ Lost Island นะ อ่า เกาะมันจะอยู่ทางนี้นะครับผม ให้เรามาสุ่มนะครับ ให้หา item สีแดงตรงนี้นะ นี่เป็น item สีแดงตรงนี้ มันจะ drop จากการสุ่มนะ สุ่มตรงนี้เลย สุ่มไปจนกว่าจะครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นนั่นแหละครับผม นี่ครับ ตรงนี้เนี่ย กดสุ่มไปสัก เจ็ดร้อยห้าสิบ ชิ้นนะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ย เราจะไปกันที่เกาะบลีชนะ เกาะชายหาดนั่นเอง ชายหาดนั่นแหละ มา อ่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ประมาณข้างหน้านี้เลยครับผม นี่นี่อ่ะ เห็นไหม เราจะเห็นแล้ว อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างๆเกาะ starter ของเราเลยนะครับผม นี่นะตรงนี้ จากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดแลกตั๋วของมันนะ นี่เราจะพิมพ์ว่าการ์ด Joker card นะสำหรับคนที่มี เจ็ดร้อยห้าสิบ นะ อ่ะแล้วเราก็แลกนะ มันจะได้เป็น boss ticket นะ ก็แลกไปให้หมดเลย เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบหนึ่งก็จะประมาณจะแลกตั๋ว boss ticket ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตั๋วนะ ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่งมันก็แลกก็แลกได้แลกให้เต็มไปเลย ถ้าสำหรับคนที่อ่าจะจะตีก็แนะนำว่าให้ไปแลกตั๋ว boss ticket จนครบ เจ็ดร้อยห้าสิบ เลยนะครับผม อ่ะจากนั้นเราจะไปที่เกาะอะไรสักอย่างนั่นแหละครับผม เพราะว่ามันเป็นเกาะเครื่องหมาย question mark สามอันนะครับ เกาะน้ำแข็งตรงนี้แหละครับผม อ่ะเราก็จะไปนะปึ๊บพอเรามาถึงแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับจะมีที่เกิดบอสอยู่นะ ให้เราทำการเสกบอสไปเลยนะ บอส Uraume ตัวนี้นะ บอสตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างโหดมากเลยนะ เป็นบอสที่เอ่อต้องต้องเตรียมเพื่อนหรือว่าต้องมีอาวุธเยอะประมาณหนึ่งเลยนะครับผม อืมถือว่าแรงมากเลยนะ อ่า ก็ไม่ drop นะ ก็ตีไปจนกว่ามันจะ drop นะครับ จนกว่ามันจะ drop เศษ ice fragment นะครับผม ใช้ประมาณ ยี่สิบห้า ชิ้นนะ ก็ถือว่า drop ยากมากเลยนะสำหรับ ยี่สิบห้า ชิ้นเนี่ย เพราะว่าเป็นของระดับสีแดงนะครับผม มันเลยจะออกยากสักหน่อยนะ เอ่อผมก็มี trick มาฝากกันนะสำหรับคนที่จะตีเอา Uraume แล้วมันให้ได้ shard เร็วที่สุดนะครับผม ผมก็แนะนำว่าผมจะสอนพาทำเอ่อ bug stack บอสนะครับผมมันจะสามารถ stack บอสได้เรื่อยๆเลยนะ แต่ผมแนะนำว่าคุณก็ควรจะมีสิ่งของตามที่ผมมีนะครับผมก็คือโอคารุนนะ แล้วก็เผ่าดูลาฮานนะสองสิ่งนี้ค่อนข้างสำคัญมากเลยนะครับผม หรือว่าจะมีเป็นหรือว่าถ้าใครไม่มีโอคารุนเนี่ยก็ใช้เป็นซีดแทนก็ได้นะ ใช้เป็นอของที่สามารถทำ damage ถี่ๆได้นะครับผม แล้วก็ต้องเป็นของที่ทำ skill เนี่ย skill damage ทีเนี่ยมีค่อนข้างนานนะนะ อย่างเช่นนั่นแหละครับ ตามที่พูดไปซิดกับโอคารุนนะ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะรอให้ถึงตอนมืดก่อนนะ เพราะว่าไอ้ bug ตัวนี้มันจะใช้ได้ดีที่สุดตอนมืดนะ ถ้ายังมีคนไม่เยอะพอนะครับ แต่ถ้าแต่ถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ยสามสี่คนตีเนี่ย ตอนทำตอนเช้าก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมมีคนเดียวนะ ผมมีคนเดียว ผมจะโชว์แบบว่าวิธีการทำตีแบบคนเดียวได้นะครับผม ก็แนะนำว่าเป็นตอนมืดดีกว่า ถึงจะติดนะครับผม ตอนนี้เราก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนกันแล้วนะ ซึ่งวิธีการ stack บอสเนี่ย ก็คือเราจะต้องทำให้เลือดบอสเนี่ยเหลือประมาณน้อยประมาณหนึ่งนะครับผมประมาณสี่ล้านห้าล้านหกล้านประมาณนี้กำลังโอเคครับผม จากนั้นเนี่ยให้ใช้เป็น จากนั้นเนี่ยเราจะใช้โอคารุนนะครับทำการกด skill V นะ กดปุ๊บ จากนั้นให้รีบพุ่งมาตรงนี้นะ อ่ะแล้วรีบกด spawn ตรงนี้นะ กดที่ย้ำๆไปเลยนะครับผม อ่ะ กดย้ำๆอย่างนี้ กด อ่ะ เสกย้ำๆไปนะครับ จนกว่ามันจะกดเสกไม่ได้นะ นี่นะครับผม นี่มันจะได้รอบละสี่ตัวเลยนะสำหรับ Uraume นะ อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับอ่าคนที่เล่นคนเดียวนะ แล้วก็อยากจะเสกบอสให้มันได้ fragment ice fragment ได้ง่ายนะครับผม แต่ถ้ายิ่งมีเพื่อนเยอะเนี่ย ตอนที่เราไปเสกบอสเนี่ยมันจะยิ่งดีนะครับ ผมก็แนะนำว่าเพื่อนก็ควรจะมีโอคารุนหรือว่าซิดไว้ช่วยทำทำ stack เหมือนกันนะครับผม อันนี้เราก็จะสามารถ stack ไปได้เรื่อยๆนะ คุณก็ reset มาแล้วคุณก็ทำอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับผม อ่านี้ปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวผมก็จะกด skill V วางไว้นะปึ๊บ อ่ะแล้วเราก็รีบมาเสกเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอก่อนนะปึ๊บเสกเนี่ยนี่เห็นไหมมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นนะ ยิ่งเราเสกนะ ถ้าเรายิ่ง stack ตรงนี้มันจะยิ่งเยอะขึ้นนะครับผม ถ้ามี skill แรงๆเงี้ยโอคารุนโอเคนะ มาประมาณนี้นะสำหรับวิธีการ stack บอสนะครับผมสำหรับการ test damage ของ Uraume นะ ผมจะใช้เป็นชุดของโอคารุนนะ แล้วก็จะใช้เป็น test Monarch Week นะ แล้วก็จะใช้เป็นเผ่า Draconic ในการ test นะ ฮาคิเกรดสี่นะครับผม ประมาณนี้ชุดโอคารุนก็จะตีบวกห้ามแล้วด้วยนะ แล้วก็จะใช้ร่วมกับ Wizard Mark ด้วยครับผมนะ stat ก็จะเป็น เอ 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 ประมาณนี้นะครับผม